สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโปรตัว Quality External นะ นี่นะ ฟังก์ชันแรกคือ Aimbot นะครับ เราติ๊กถูกแล้วก็ตั้งเมาส์ครับ ผมตั้งเป็นเมาส์สองนะ ก็โหมดนี้ก็คือโปรมองครับ ผมเปิดไปแล้วนะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็เกี่ยวกับรถครับ อันนี้ก็ Object นะ ก็คือดึง Object แล้วก็เปลี่ยน Object นะครับ Self ก็คือเกี่ยวกับตัวเองนะครับ อันนี้ no clip นะ ผมเปิดไว้ แล้วก็ผมตั้งไว้เมาส์สี่เราก็จะ no clip ได้แบบนี้ กดค้างไว้นะ ก็ weapon ครับ เกี่ยวกับอาวุธปืน ก็ spawn ครับ เออ คือเสกอาวุธ นี้ skin ก็คือเราไม่ต้องทับ skin นะ เราเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย ออนไลน์ครับ อันนี้อ่ะติ๊กนะ แล้วก็ add friend ก็คือถ้าเราตีเขาเขาจะไม่ตายนะ teleport to player ก็นี่เราจะวาร์ปมาหาเขา ไอ้ teleport to me นี่มันไม่ได้นะ มันดึงไม่ได้ ก็ spectator ครับ เนี่ยเราก็จะอยู่มุมมองเขา copy outfit ครับ กด copy outfit แล้วนะ แล้วก็ถอดรองเท้าใส่ใหม่ มาเป็นชุดเขาละ แล้วก็ kill all pet ครับ ก็คือ kill all ครับ kill ทุกคนนะ ตายละ ก็ setting ครับ ก็ streamer mode คือถ้าเราเปิดอะถ้าเวลาเราแชร์จอ มันจะไม่เห็นโปรนะ ก็ออกโปรแกรมครับ ก็คือกดออกไปเลย โปรแกรมก็คือจะปิดไปเลยนะครับ แค่นี้แหละ อันนี้คืออัดเพิ่มเติมนะครับ เมื่อกี้ผมลืมบอก เนี่ยครับ ในโหมด setting จะมีคำว่า resource ครับ คือเราสามารถ stop การโปรของเซิร์ฟได้นะ นี่นะ แบบนี้เลย ผม stop การโปรไปแล้วขอตัดขาแค่นี้แหละครับ